Golden-Goalz ทีเด็ดฟุตบอลคำนี้ไปที่บราซิลซีรีส์บีเป็นคู่ระหว่างกัวรานี่กับแซมปายโอ โดยหมากตั้งอยู่ที่กัวรานี่ต้องชนะให้ได้ ว่ากันตามฟอร์มเจ้าถิ่นกัวรานี่ถือว่ากำลังเข้าฝักชนะรวดสี่เกมลีกติดต่อกัน แต่ก็ยังน่าห่วงกัวรานี่ตรงที่เวลาเจอบอลอันดับใกล้ๆกัน สภาพแอบหืดเอาเรื่องอยู่ แพ้นาวติโก แพ้กอริติบา หรือแม้แต่ชัยชนะเหนือเม็กซิโอ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ภาพรวมเกมค่อนข้างสูสี และโดนตอบโต้อยู่ตลอด ขณะที่แซมปายโอถือเป็นบอลเหนียวใจสู้ สิบสอง เกมลีกที่ผ่านมาชนะไปถึง ห้า เสมอ สี่ แพ้แค่ สาม ซึ่งทุกเกมที่แพ้แซมปายโอมีปล่อยหมัดสวนคืนอยู่ตลอด ไม่ยอมอยู่ฝ่ายเดียว ตอนแพ้วัสโกดากาม่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็พยายามสู้พยายามทวง เกมไม่ได้เป็นรอง หรือจะล่าสุดก็โจมตีใส่กอริติบาอยู่เรื่อยๆ แต่ที่แพ้ สองประตูต่อสาม ส่วนหนึ่งเพราะทำเข้าประตูตัวเองไปหนึ่งลูก เสียจุดโทษอีกหนึ่งลูก แถมตอนเจอลูกฟรีคิกก็ดันมากำแพงแตกเสียอีก ดังนั้นภาพรวมแซมไปโอยังถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง เน้นปรับแก้ความผิดพลาดกันตรงนี้อีกหน่อยเชื่อว่าภารกิจแบ่งแต้มจากเจ้าถิ่นมีความเป็นไปได้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วย และอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ golden goal dot net ของเราด้วยครับ